เอาคือบ่ย่าง
เฮ้ยเฮ้ย เสียงหยัง
ฮะ
โอ้ย ย่านงัวยังว่า ห้วย
สิไปไสอีก
ไปซะก่อน
เอามุดไป มุด มุดลอดไป เอา เอา
ไป ไป ไปทางพี้
ไปไสนะ อยู่ทางพุ้น หลังจากที่พ่อโพสต์ภาพนี้ไปนะครับ บอกว่าจะพาเจ้าป๊อบไปช่วยเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาทำนาทำสวนนะครับ FC บอกว่าถามพี่ป๊อบหรือยัง งั้นเดี๋ยวเราไปถามป๊อบกันครับว่าจะไปไหม ป๊อบ เดือนหน้าสิพาไปลงท่งลงท่าแล้วเด้ สิไปนำบ่
สิไปเฮ็ดหยังล่ะอยู่หั่นน่ะ
ก็ไปเฮ็ดเกษตรตั๊วเนาะ ปลูกผักเลี้ยงปลาไปซั่นตั๊ว
โอ้ย บ่ไปดอก ตากแดดเดี๋ยวก็ดำ
โอ้ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พร้อมเด้อ
ฮะ มีหยังก่อ เลี้ยงไก่นำติ
แม่น สนใจบ่ล่ะ
โอ้ มีไก่น้อยบ่
มีหมด
เอาไก่น้อยมานำเด้อ
เป็นหยังต้องเน้นไก่น้อยเดี๋ยวนี้
มันเป็นตาฮักตั๊ว
แค่เนี่ย
กินง่าย โอ้ อันนั้นเลี้ยงง่ายพร้อม
ไว้ใจได้บ่เนาะบัดนี้
สิเฮ็ดเกษตรเฮ็ดเป็นอยู่บ่
สิบ่เป็นอยู่บ่ ก็ไปเบิ่งงานของอาจารย์โจรจันไดเด้ การพึ่งพาตนเอง การใช้ชีวิตให้เรียบง่ายมันเป็นยังไง ตั๋วไปศึกษามาแล้ว
พ่อใหญ่โจรจันไดนั่นน่ะ
แม่นแล้ว
ไปไสอีกบัดนี้
บัดนี้ก็ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง เขาเจ้าก็ปลูกผัก โอ้ เขาเจ้ามีวิธีปลูก สอนวิธีปลูก โอ้ เฮ็ดดี เฮ็ดดี อันนี้น่ะ
เอ้า หม่องถนนนี่เขาเจ้าก็ปลูกผักติ
บ่แม่น อันนี้ถนนหมายเลข 3 จังหวัดน่าน ไปเที่ยวตั๊วนี่
ลักไปเที่ยวอีก โอ้ย ตีผมตาย
โอ้ย
คือบ่เบิ่งงานอยู่แถวอุดรพี้
เบิ่งตั๊ว ไปหาอาจารย์นิมิตทักโลวา อันนี้เพิ่นเป็นปราชญ์ชาวบ้านเด้
อยู่ไสล่ะ
อยู่อำเภอน้ำโสมเฮานี่แหม เก่งคือหยังนี่ผู้นี่
เก่งปานใดเดี๋ยวนี้
โอ้ย ได้ฮอดรางวัลระดับประเทศ รางวัลระดับนานาชาติพุ้นแหล้ว
บุ้ย ปานนั้นติ
เพิ่นเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจแบบพอเพียงอนุรักษ์ดินและน้ำ ผู้ใดสนใจก็ไปเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งงานนำเพิ่น เพี้ย เบิ่งดู คนไปเบิ่งงานนำเพิ่นนั่น เห็นบ่ ไปกันแบบเป็นหมู่คณะแบบนี้ล่ะ หลายๆ เพิ่นก็เป็นวิทยากรพร้อม โอ้ ให้ความรู้ดี รู้ลึก ผู้ใดมีปัญหาเรื่องดินเรื่องน้ำไปปรึกษาเพิ่นเลย นี่ก็ว่าสิไปอีกอยู่นี่ก็ได้
ไปปรึกษาเรื่องดินนี่
บ่ ไปเล่นน้ำ
เอ้ย
บ่ได้เว้าเล่นเด้ ตอนนี้เพิ่นเปิดสวนน้ำโสมแคมปิ้งตั๊ว มีสระน้ำให้เด็กน้อยเล่นพร้อม โอ้ย เป็นตาม่วนคือหยังนี่ โอ้ย กันมีสุดลงเล่นแล้วมื้อนั้น นี่เด้อ เฟซเพิ่นนั่น เพิ่นผู้ใดอยากไปก็ลองติดต่อเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อ
เว้าแล้วก็พาไปเบิ่งทุ่งนาหม่องเฮาสิเฮ็ดแหน่ปะ นี่บ่ หม่องนี่บ่
แม่น บริเวณนี้ละ
โอ้ มันคือกว้างแท้
นี่ล่ะสิได้ไล่ไก่
ป๊าด จั่งใดก็อย่าลืมไก่น้อยเด้อ เอาไก่น้อยมา สิเลี้ยงให้ดอกไก่น้อยนั่น โอ้ย เลี้ยงง่ายๆ
รอดบ่น้อไก่กู
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
หืม
พ่อ พ่อ แม่นหยังหั่น
ไส
พู้น
ไส
พู้นนอนอยู่พู้นแหม
โอ้ งัวตั๊วหั่นน่ะ
งัวว่าติ
แม่น
งัวหยังมาอยู่นี่
เขาเจ้าเอามาฝากเลี้ยงซื่อๆดอกมั้ง เดี๋ยวเขาเจ้าก็เก็บแล้วนี่ เอาคือบ่ย่าง
เฮ้ย เฮ้ย เสียงหยัง
ฮะ
โอ้ย ย่านงัวยังว่า ห้วย
สิไปไสอีก
ไปซะก่อน
เอามุดไป มุด มุดลอดไป เอา เอา
ไป ไป ไปทางพี้
ไปไสนะ อยู่ทางพุ้น
มีกุดจี่บ่แถวนี่
ก็สิมีแต่กุดจี่ขี้ตั๊ว งัวหลายปานนี้ ไป ไป กลับ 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 กลับ